ครับก็สวัสดีครับบทนี้นะครับจะมาประยุกต์ใช้นิดนึงนะครับ toupper tolower นะครับ เรานะครับทำการนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเพื่อเอาไฟล์ไว้เป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ เราก็ save as ใหม่นะครับเป็นอะไรครับเป็น เอาเป็นแบบว่าเราเติมข้างหน้านะครับแอปพลิเคชันของ toupper tolower นะครับจุด c นะครับ เราจะมาแปลง string นะครับให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด แล้วก็ให้เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับในบทนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เซฟนะครับแล้วก็เราก็ remove ไฟล์เก่าออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ add ไฟล์ใหม่เข้ามานะครับ อะไรครับแอปนะครับ app toupper tolower นะครับ add เข้ามานะครับ ก็จะได้นะครับ add เสร็จนะครับก็นะครับเนื่องจากว่าของเก่านะครับ เราไม่เอานะครับ เราก็ลบทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับลบทิ้งนะครับ เป็นไงครับ Character ตรงนี้เราประกาศไว้เมื่อบทที่แล้ว เราก็ลบทิ้งนะครับ เราก็ลบทิ้งเราประกาศใหม่นะครับ char นะครับ message นะครับ ประกาศ string บ้างนะครับ จุเท่าไหร่ครับ string จุสัก 30 นะครับ แล้วก็นะครับจบด้วย colon นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรานะครับ put ก็คือส่งข้อความขึ้นไปโชว์หน้าจอคอม ข้อความอะไรดีครับ ข้อความว่านะครับenter นะครับ enter your นะครับ your message นะครับ enter your message นะครับ หลังจากนั้นใช้ฟังก์ชันอะไรครับ รับ message ก็ get นะครับ get ไว้ในไหนครับ ไว้ใน message นั่นเองนะครับ message นะครับ แล้วก็อะไรครับ size of อะไรครับ message นะครับ size of message นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นะครับสมมติตัวแปรขึ้นมาอีกสักตัวแปรหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆซื่อๆนะครับ เป็น unsigned นะครับ signed นะครับ unsigned char นะครับ ถ้าไม่มีตัวแดงอย่างนี้ พิมพ์ผิดนะครับ ถ้าเกิดว่า reserve word หรือคำสงวนของภาษา C นะครับ จะต้องเป็นตัวแดงเสมอนะครับ เพราะว่าเราตั้งค่า editor ไว้ให้แสดงเป็นตัวสีแดงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น unsigned char อะไรครับ สมมุติ i นะครับ ตัวทดนั่นเอง ตัวทดของ for นะครับ เราจะใช้อย่างนี้นะครับ get char นะครับ get มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็line feed มาสักบรรทัดหนึ่งนะครับ line feed สักอันหนึ่งนะครับ อะไรครับ line feed slash n นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้น for คืออย่างนี้นะครับเราต้องใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการ หาความยาวของ message ที่เรารับเข้ามานะครับจากฟังก์ชัน get เราก็ใช้ฟังก์ชันอะไรครับ strlength นั่นเองนะครับ เราก็ให้อะไรนะครับ length ก็ได้นะครับสมมุติอีกตัวแปรหนึ่ง length นะครับ length เท่ากับ strlength นะครับ อะไรครับ message นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ for เข้า loop นะครับ for i นะครับ เริ่มที่0นะครับตราบใดที่ i น้อยกว่าอะไรครับ length นะครับความยาวของ message ให้เพิ่มค่า i ขึ้นทีละ1นั่นเอง ก็ loop ของเราก็จะเป็นจำนวนครั้งนะครับของคำว่า length นั่นเองนะครับก็คือถ้า length เนี่ยเป็น5ครั้ง loop ของเราก็จะวน5ครั้งถ้า length เป็น10ครั้ง loop ก็จะวน10ครั้งนะครับถ้า length เป็นเท่าไหร่ครับ20 loop ก็วน20 length ได้มาจากไหนครับก็ได้มาจากบรรทัดนี้นะครับก็คือหาความยาวของ message นั่นเองที่เราได้ป้อนเข้าไปจากฟังก์ชัน get ตรงนี้นะครับ เป็นอะไรครับตรงนี้เป็น message นะครับ message อะไรครับก็เริ่มที่ i นะครับ message 0เท่ากับอะไรครับเท่ากับ to upper นะครับเอา to upper ก่อนนะครับ to upper อะไรครับ to upper อะไรครับ message นะครับก็ตัว to upper ของตัวมันเองนะครับ to upper ของตัวมันเอง i นะครับก็แปลงจากตัวใหญ่เป็นตัวเล็กจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ แต่อันนี้ก็คือแปลงจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นะครับ to upper ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวเล็กเนี่ยแปลงซะให้เป็นตัวใหญ่หมดนะครับหลังจากนั้นเมื่อแปลงเสร็จนะครับ ออกมานะครับ loop for เนี่ยทำการแปลงนะครับทำการแปลง string นะครับ string อันใดนะครับที่มีตัวเล็กเราก็ใช้ฟังก์ชัน to upper นะครับแปลงเป็นตัวใหญ่หมดนั่นเองนะครับโดยการวน loop นะครับโดยการวน loop ในการจัดการ string นั่นเองเพราะ string ก็คืออะไรครับ array ของ character นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ message 0ก็คือหมายถึงไงครับถ้า i เท่ากับ0ก็คือสมาชิกลำดับที่0ของ message นั่นเองนะครับถ้า message แล้วก็ถ้า i เป็น1แล้วครับก็สมาชิกลำดับที่1นั่นเองนะครับ ก็เป็นสมาชิกลำดับที่1ของมันเองนะครับ ก็คือนะครับตัวมันเองนะครับ ก็คือนะครับตัวมันเองนะครับเท่ากับอะไรครับ to upper ของตัวมันเองนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นพอทำเสร็จทำไงครับเราก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ push นะครับ push อะไรครับ push message ขึ้นไปโชว์นะครับว่าเราได้แปลงแล้วนะครับแปลงจริงแล้วก็ถูกไหมนะครับฟังก์ชันที่เรา คำสั่งที่เราใช้แปลงตรงนี้เนี่ยถูกไหมนะครับเป็นตัวใหญ่ไหมนะครับถ้าเราป้อนตัวเล็กเข้าไปนะครับจะเป็นตัวใหญ่หมดไหมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับหลังจากนั้นเราก็ compile นะครับ เห็นไหมครับ length นะครับ error นะครับ ไม่ได้ประกาศนะครับ เราก็ประกาศนะครับ ก็เป็น unsigned char เหมือนกับ i แล้วก็ comma แล้วก็ประกาศเป็น length นะครับ หลังจากนั้น compile ใหม่ str length นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ include นั่นเองนะครับ missing function prototype นะครับ เราอยากรู้นะครับ สมมุติใครงงนะครับ str นะครับ str length นะครับ เราก็พิมพ์นะครับ include string.h นั่นเองนะครับ เราก็ทำไงครับ help มีไว้ให้ช่วยเหลือนะครับ ถ้าไม่รู้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ help ในการช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ก็ include เข้าไปนะครับ ถ้ายังไม่ได้ include แล้วเราก็ compile นะครับ0 error 0 warning นะครับ ก็แสดงว่าเป็นไงครับ simulate ได้นะครับ simulate ได้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไป simulate นะครับ ไม่มีอะไรทำไงครับ กด run นะครับ เดี๋ยวข้อความนี้จะขึ้นมานั่นเอง เนื่องจากเราใช้ฟังก์ชัน put นะครับ ดูนะครับปุ๊บนะครับ enter your message นะครับ ผมนะครับจะป้อนนะครับเป็น the อะไรครับ ผมป้อนนะครับ the cream นะครับคำพื้นฐานนะครับ of อะไรครับ the crop นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ผมจะกด enter นะครับ เพื่อสิ้นสุดฟังก์ชัน get นะครับ สิ้นสุดฟังก์ชัน get นะครับ ตัวนี้ get ตัวนี้ทำงานอยู่นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินมาอยู่ถึงบรรทัดที่ 22 นั่นเองนะครับ ก็ผมจะกด enter นะครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่หมดนะครับ ตรงนี้ลองดูนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ จากเราป้อนฟังก์ชันนี้เข้าไปนะครับ ฟังก์ชันออกมาเนี่ยเป็นตัวใหญ่หมดนั่นเองนะครับ โดยที่ใช้ loop for ตรงนี้นี่เองนะครับ ใช้ loop for ตรงนี้นี่เองที่เปลี่ยนจากตัวใหญ่เป็นตัวเล็ก จากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นะครับ เราก็ใช้ loop for นะครับ for ก็คือ i เริ่มที่ 0ตราบใดที่ i เนี่ยน้อยกว่าความยาวของ string นะครับ ก็ให้เพิ่ม i ขึ้นทีละ1 i มันก็จะนับไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่า string message ที่เราป้อนนะครับตะกี้นะครับ มีความยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้จากตัวแปรไหนครับ ตัวแปร length ตัวนี้นั่นเอง จากฟังก์ชัน string length นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรประเภท length นะครับ นั่นเองนะครับ เราก็นะครับทำไงครับ มาที่ length แล้วก็คลิกขวา add to watch window 1 นะครับ ดูนะครับ มันเป็นฐาน 16 อยู่ อยากรู้นะครับ ความยาวตัวอักษรก็คือ 25 นะครับ 25 ตัวอักษรนั่นเองนะครับ ที่เราป้อนไปนะครับ แต่เราจองไว้เท่าไหร่ครับ 30 นะครับ ที่เราจองไว้ก็ 30 นะครับ ก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ทีนี้เราเคลียร์นะครับ รอบ 2 นะครับ รอบ 2 รอบ 2ปุ๊บนะครับ enter your message เราก็ตอนนี้ฟังก์ชัน get ทำงานนะครับ เราก็พิมพ์นะครับ the อะไรครับ top สมมุตินะครับ of the อะไรครับ the line นะครับ โอเคนะครับ กด enter เดี๋ยวมันจะต้องเป็นตัวใหญ่หมดนะครับ ตัวนี้เราป้อนตัวใหญ่ปนตัวเล็กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องเป็นตัวใหญ่หมดดูนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ the top of the line นะครับ คอนเซปต์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรง loop for นะครับ บทนี้นะครับ คอนเซปต์อยู่ตรง loop for ก็คือถ้าเราจะทำให้ string เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็นะครับ เราก็ต้องใช้ loop for นั่นเองจัดการจัดใช้ loop for เพื่อจัดการแต่ละสมาชิกใน string นั่นเองนะครับ เริ่มจาก i เริ่มจากไหนครับ0ก็คือสมาชิกที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 ไปจนถึงสมาชิกที่ เป็นตัวความยาวของอะไรครับ ตัวความยาวของข้อความ string นั่นเองนะครับ ก็คือตราบใดที่ i เนี่ยนะครับน้อยกว่าความยาว string เนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ให้หมดนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ทีนี้เรากด stop นะครับ แล้วเราก็ออกไปก่อน ทีนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาซึ่งจริงๆแล้วเราเรียกใช้ในฟังก์ชัน main นะครับไอ้นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะสร้างฟังก์ชันแยกไปต่างหากดีกว่านะครับไม่มันสเปซสปะนะครับ เอามาใช้ในฟังก์ชัน main นะครับ ปัญหาของมันก็คืออย่างนี้มันดูแล้วมันไม่สวยงามนะครับ เราเอาไปทำฟังก์ชันสักฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมาสักฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแบบว่านะครับ void นะครับไม่ return ค่านะครับ ตรงนี้นะครับ void ตัวแรก หลังจากนั้นตั้งชื่อฟังก์ชันครับก็คือ ttt นะครับ up อะไรครับ upper นะครับ ข้างในรับ input เป็นอะไรครับ char นะครับ message นั่นเองนะครับ char message นะครับ รับ input เป็นอะไรครับ message ก็คือ char character นะครับ char message ก็คือรับ input เป็น string นั่นเองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับอะไรครับก็สมมุติตัวแปรขึ้นมาสักตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอะไรครับ อาจจะเป็น unsigned นะครับ unsigned char อะไรครับ unsigned char length นะครับ ก็เหมือนกับอันที่แล้วนะครับ แล้วก็ i นะครับ หลังจากนั้นนะครับ length เท่ากับอะไรครับ str length นั่นเอง หาความยาวของ string หา string string ไหนครับ ก็ string ก็ที่ชื่อว่า message นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับFor นะครับ for i เริ่มที่ไหนครับ i เท่ากับ0 i เริ่มที่0ตราบใดที่ i เนี่ยน้อยกว่าอะไรครับ length ให้เพิ่มค่า i ขึ้นทีละ1นะครับ ทำไงครับ loop นี้ทำไง loop นี้ทำไง loop นี้ทำไง ก็นะครับ message นะครับ message อะไรครับ ตรงนี้ message i นะครับ เท่ากับอะไรครับ to นะครับ to upper นั่นเองนะครับ to upper ของตัวมันเองนะครับ ก็คือ message i ก๊อปมาเลยนะครับ ก๊อประวังนะครับก๊อประวังก๊อประวังนะครับ เร็วดีนะครับ มัน miss นะครับ miss ตรงนี้เราก็ปุ๊บนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง พอทำฟังก์ชันเสร็จเราก็ return เฉยๆนะครับ return กลับไป main นั่นเอง return ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า return กลับไปฟังก์ชัน main นั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ในฟังก์ชัน main ทำไงครับ เราสร้างฟังก์ชันไว้แล้วนะครับ เราก็ลบทิ้งนะครับ ตรงนี้ ลบทิ้งนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ i กับ length ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราประกาศไว้ในฟังก์ชันแล้วนะครับ เราก็ลบ i ตรงนี้ทิ้งนะครับ นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็เรียกชื่อของมันขึ้นมานะครับ ก็ tt อะไรครับ upper นะครับ อะไรครับ message นั่นเองนะครับ tt upper message นะครับ ก็เป็น input นั่นเองนะครับ รับ input แล้วก็หลังจากนั้นมันก็return ค่าให้ input ที่มันรับเข้าไปนั่นแหละนะครับ ชื่อ message นะครับ แล้วก็ push นะครับ ก็ส่งออกส่งstring message เนี่ยออกไปโชว์บนหน้าจอคอมนั่นเองนะครับ ดูนะครับ compile นะครับ ผ่านไม่ผ่านนะครับ tt upper นะครับ missing function prototype นะครับ เนื่องจากว่าเราพิมพ์ชื่อผิดนั่นเองนะครับ ต้องพิมพ์ชื่อให้เหมือนนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ต้องพิมพ์ชื่อให้เหมือนนะครับ copy นะครับ ตรงนี้เราพิมพ์ tt per อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันผิดนะครับ เราก็ Ctrl V นะครับ หลังจากนั้นลองนะครับ compile อีกครั้งนะครับ ก็0 error 0 warning แปลว่าใช้ได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นเราก็ทำไงครับ มากดปุ่ม run นะครับ กดปุ่ม run นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นก็กดนะครับ run นะครับปุ๊บนะครับ enter your message นะครับอาจจะเป็นคำว่า aux นะครับ auction นะครับ auction in อะไรครับ สนุกอาจจะง่ายๆนะครับ พิมพ์ง่ายๆหลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นเราก็กด enter นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชัน get ตรงนี้ทำงานอยู่นะครับ ก็นะครับแถบสีน้ำเงินนี้มาถึงฟังก์ชัน get ตัวนี้ทำงานนะครับ ก็เราจะกด enter เพื่ออะไรครับ เพื่อหยุดฟังก์ชัน get นั่นเองนะครับ เพื่อออกจากฟังก์ชัน get หลังจากนั้นก็ puts enter 1บรรทัดนะครับ ก็มันก็ไลน์มันก็จะ feed มา 1 บรรทัดอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำฟังก์ชันอะไรครับ t upper นะครับ แปลงจากข้อความนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่ให้หมด หลังจากนั้นเป็นไงครับ put s นะครับ ก็ put ข้อความนี้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดออกมาหน้าจอคอมนั่นเองนะครับ ดูนะครับ กด enter นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ก็เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ คืออันนี้เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแยกมาตั้งหากนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่ใช้แปลง string ให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมาตั้งหาก ทีนี้นะครับลองไปทำดูนะครับ แปลงฟังก์ชันเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับทำยังไงนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นเองจาก to upper เป็นอะไรครับ to lower นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ให้การบ้านไว้หนึ่งอย่างนะครับ ครับ บทต่อไปเราก็หวังว่าคือบทต่อไปเราไม่จะพูดแล้วนะครับ ว่าถ้าแปลงฟังก์ชัน โทษนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลง string เป็นตัวเล็กทั้งหมดเนี่ยใช้เราจะทำได้อย่างไร เราก็เปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ เป็น to lower นะครับ เราไม่ทำให้ดูนะครับ แปลงเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ให้ลองทำเองนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ครับก็บทนี้ก็นะครับ ก็ไว้เท่านี้นะครับ หมดคอนเซปต์ของเราแล้วนะครับสำหรับบทนี้นะครับ ครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ